กายสุขใจครับ เป็นคนดีของพ่อแม่นะลูก
สาธุเร็วสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านเนาะครับเนาะหรือ FC ทุกๆช่องครับพอดีสิมีข่าวดีมาบอกเรื่องความฝัน
สวัสดีค่ะ จ้ะ
งวดก่อนนี่ฝันว่า ทองเต็มรถเนาะ
จ้ะ
เงินกับทองเต็มรถก็ออกป้ายทะเบียน
อ่า
โอ้
เทิงไปเจิมพร้อมงวดก่อนไปเจิมต่องวดเลยนี่เพิ่นตัดเลข7ให้เหลือ1 5พอดีผมก็ซื้อไว้ตั้งแต่พุ่นละเลข
อืม
ก็ได้พอได้ใส่ได้สอยนั่นละ
อ่า
เนาะครับก็พอดีเมื่อวานกลับมาจากวังสามหมอฝันกลางแจ้งเลยบัดนี้
ฝันกลางแจ้ง
ฝันยามเว้นพร้อมครับวันนี้นี่
อืม
<laughs> นอนเว้นบ่
<laughs> พอดี นอนเว้นครับมาจากวังสามหมอเมื่อยๆเนาะ
คือฝันตองวดเนาะครับเนาะ
ฝันต่องวด
ฝันตองวด
ครับ
เอา แบ่งปันแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ
ฝันโอ้ผมก็ นอนฝันฮอดยามเว้น FC ก็สิว่า นอนหลายฝันหลายเด้อบัดนี้แต่หัวแตะฝันนี่ล่ะ
เอามันเมื่อยเนาะเฮ็ดจั่งใดคนเมื่อยเนาะมาเมื่อยๆ
แม่นกลับขึ้นมาก็นอนในฝันนี่ ฝันเห็นรถเจ้าของอีกแล้วครับงวดนี้
เออ
ฝันว่า ขี่เข้าไปในวัดบ่ฮู้ว่าเอาหยังไปถวายเพิ่น
อืม
อืม
วัดดงนาเพิ่น
วัดหลวงนะเพิ่น
อืมวัดดงนาเพิ่น
ครับวัดดงนาเพิ่นครับ
ดงนาเพื่อน
บ่ฮู้ว่าจำบ่ได้คือกันว่าอิหยังอยู่ในรถแต่ว่าเอาของไปถวายเพิ่นอยู่ในวัด ขี่เข้าไปในวัด แล้วก็เมื่อเช้านี่ก็ไปสอบถามแล้วว่าบ้านเลขที่วัดอิหยังเพิ่นก็ว่า262 ครับ
262
262
262แล้วก็พระบวชใหม่เพิ่นฝันได้ว่าเพิ่นได้14
ฮะ
พระบวชใหม่ได้ 14
พระบวชใหม่ได้ 14
อืม
อันนี้ฝันบ่นี่คือเราไปถามแล้ว
อันนี้ไปถามตอนเช้า
อ๋
ถามพระ
อ
ถามเพิ่น ว่าฝันว่าขี่รถเข้าวัดเนาะเลยไปถามบ้านเลขที่เพิ่นนำ
อืม
บ้านเลขที่วัดนะครับเนาะ
แม่นครับบ้านเลขที่วัด
เท่าไหร่ก็ว่าเลขที่วัดเก่าอีก
262ครับ
262
262
ครับ
262
นะครับ
262
ก็เลยไปถามพระบวชใหม่
แม่นพระบวชใหม่ก็ว่าฝันดีอีกบัดนี้
โอ้เพิ่นฝันดี
ครับ
อืม
เนาะ
ครับผม เพิ่นได้41ตัวเดียว
โอ้โคโลเลย
41ตัวเดียว
41โคโลเลย
เออตรงทะเบียน
อืม
ครับ
ตรงความฝันข่อยเลยทะเบียน
นั่นเห็น
อืม
บ้าน 149
บ่
บ้านเลขที่เฮานั่นเด้
14
1ครับ
เออ
142
ครับ
เออ
อืม
ก็สิได้ต่องวดล่ะผมว่าผมสิไปซื้อไว้อีกคือเก่าย้านลืม
เออ
โอ้
ครับเพราะว่าผมก็เกือบหันผมบ่ซื้อไว้ต่องวดผมก็ลืมซื้อกัน
บัตรทะเบียนรถทะเบียนหยัง
เพิ่นตัด7ออกให้ก็เหลือแค่146ครับเอ้ย 1 156
เออ
15
156
เอาเว้าผิดแล้วเด้อบัดนี้
156
อ๋อ
156
56ออกไปแล้ว
แม่น56ไปแล้ว
56ออก
โอ
มันสิ
ไปแล้ว
้
ออกหรือมันสิออกทางหน้าบ่
บัดนี้
ทะเบียนรถมันสี่ตัว
ขี
รถสี่โตมีรถสี่โตเป็นทะเบียนหยังรถสี่โต
่เข้าวัดเนาะ เลข 4ตัวเป็น1756
ทั้งหมด 1756 พี่น้อง
ครับ
1756
แต่มือไปเจิมแรกออก5น้อย3น้อยนะครับ56 มือ
ออกห้าน้อย
อืม
แรกครับ
โอ้
โอ้แสดงว่า
ออก 3 น้อย
เพิ่นคูณเติบอยู่เดะเนาะ
แล้วก็
ก้า พารวยครับฟันต่องวดนะครับ
มาออกเบอร์โทรมาออกเบอร์โทรอีก
เบอร์โทรไป
5น้อย เบอร์โทรกล่าวเขาด้วย
เบอร์โทรกาพารวย
เพราะไปเจิมใหม่ไปเพิ่นบอกให้เปลี่ยนเบอร์ใหม่
อืม
FC เพิ่นก็ตามเลขเบอร์โทรครับงวดนี้
โอ้ครับผม
อื
ครับ
ม
ก็เลข2เบอร์เป็นเลขเดียวกันหมดเลย
อืม
เลข2เบอร์เป็นเลขเดียวกัน10ตัว ก็แค่ซับระหว่าง3ตัวท้ายซื่อ ก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางตัวเลขเนาะ
ครับ
ตัวเลขของก้า พารวยแต่ FC เพิ่นก็อยากได้หมดล่ะตัวเลขแต่บ่ฮู้บ่มีแนวสิให้แล้วตัวเลขอยู่ในผม เพิ่นโทรมาเอาไปหมดแล้วตัวเลขเดี๋ยวนี้
เออ
เลขเบอร์โทรทั้งเลขหน้าเลขท้ายมันเอาไปหมดแล้ว
เบอร์
ตอนนี้บ่เหลือ
เบอร์โทรนี่บอกได้ป่ะครับ
เบอร์โทรบอกได้ครับ
บอกเลยค่ะบอก
ครับ
สามตัวท้ายหรือเอาหมดเลยครับ
เอาตัวมันสิออกครับ
เอาหมดเอาหมด
เอาสามตัวท้าย
มั่นใจมั่นใจ
เอา
เนาะ
สามตัวท้ายมันเป็น
อ่า
เอา
5528
อ๋อ
จังซี่เอาจังซี่
528นะครับอันนี้คือเบอร์โทรกล้าพารวย
528 กับ285
โอ้
หาเทีย
มีสองเบอร์ก็เป็นตัวเดียวกันสลับกันซื่อ
หาเทียเพิ่นหาเทียเพิ่นออก
10ตัวตัวเดียวกันเดี๋ยวผมจดให้เบิ่ง
ๆโอ้
จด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 
จดจดรถ
โอ
เออ
จดเลย้ค่ะ
อืม
0 9 8 5 5 5
โอ้แดงจึงคืง
อืม
8 2 5 8แล้วก็0 9 8 5 5 5
อืม
8 5 2 8นะครับ มันเป็นเลขตัวเดียวกันแค่กลับกัน
เอาให้เพิ่นเบิ่งเอาให้ FC เบิ่ง
โอ้สลับกัน
สลับกัน
ให้ FC
3
โอ้
เลย
ตัวท้าย
งาม
งามบ่ครับ
สวยค่ะ
สวยงวดนี้แหละผมว่าผมสิเล่นงวดนี้แหละ
โอ้เบอร์โทรกล้าพารวยเอาผู้ใดอยาก
โอ้
อ่าไออยากกดโทรหาเพิ่น
อืม
โทรยามแลงนะครับเด้อเพราะว่ายามเว้นผมทำงานเนาะ <laughs> โทรยามแลงครับ ก็เลขงามอยู่
นี่จ้า
ยื่นมาทางพี่เลยเด้อ
ไอ้
เพิ่นก็ฝันเกี่ยว
ก็คือ
นี่นะคะ
อาจารย์ เพิ่นทักเนาะ
258ครับ
อาจารย์เพิ่นทักให้ไปเปลี่ยนเบอร์โทร
แม่นเพิ่นให้เปลี่ยนเบอร์โทร
เสริมโชคเสริมลาภจังซี่เนาะ
แม่นครับแต่เปลี่ยนมาก็ได้เต็มที่เลยครับบัดนี้เปลี่ยน้มาได้ทุกอย่างเลยอยากคิดอยากได้หยังก็ได้
ความหมาย โอ อืม
อันนี้เพิ่นทักมาโดนไปวังใดนี่บ่
อ่า
อันไหนครับ
เปลี่ยนเบอร์โทรนี่
เปลี่ยนเบอร์โทรนี่ต่องวดเลยครับ
โอ
ว่าเพิ่
้
ต่องวดเลย
นเพิ่งทักมา
ครับ
อืมแล้วก็เฮงเลย
อืม
แม่นเป็นหลวงลุงเป็นลุงเจ้าของนี่ล่ะเพิ่นบอกให้ไปเปลี่ยนเพิ่นเห็นเบอร์โทรผมแล้วเพิ่นว่า
โอ้ อ่า
ก้า พารวยนี่ขยันขยันแทบตายแต่บ่มีเงินเก็บบ่มีเงินบ่อยู่
อืม
อืม
เพิ่นเลยให้ไปเปลี่ยนเป็นมหาโชคเปิดมหาโชคคิดสิ่งใดก็ได้อย่าง สมปรารถนาเจ้าของเนาะ
ครับผม
ครับ ก็คิดแต่ว่าอยากถูกเลขมาปั่น FC นี่ล่ะได้ว่าไง
เออ
ได้อีหลี FC ก็ได้ผู้ละแสนงวดนี้
โอ้เป็นแนวทางของก้าพารวยนะครับ
โอ้ ก็
ครับต่างประเทศเพิ่นได้ผู้ละแสนครับผม
มีโชคนำหลายเนาะ โอ
อืม
พอ้ดีก็ความฝันก็ไปตรงกับเลขเพิ่นนำก็ได้หลายครับ
528 258
อืม
เป็นแนวทางของ
โอ้ได้ขนของอยู่ติว่า
แล้ว
กาพารวย
หั่นติ
ขนทอง
นะคะ
ขนทองใส่รถ
รถน่ะ
เอารถไปขนทอง
ครับคนแม่นแม่นครับ
ได้ขนของ โอ้ยออกเต็มๆเลย
ครับได้ทองว่าสิขึ้นไปขับรถนี่แหละว่าสิไปเฮ็ดงานนี่แหละเปิดออกเทิงทองเทิงเงินเต็มรถเขาขับรถเขาบ่ได้ล้นเลย
อืม ล้นเลยติ ป๊าดโธ่
บัดนี้ FC เลยได้ยินอยู่ในคลิปเพิ่นเลยมาโทรมาถาม
เออ
อืม
โอ้ยก็ฝันดีตัวเนาะ
ถูกหลายครับเพิ่นว่า
อืม
ป้ายทะเบียนเพิ่นเอาแต่ป้ายทะเบียน156
อืม
มันก็
ครับผม
เลขงามมันก็ คือว่าแหละเนาะ
อืม
ว่ามันก็
โชควาสนาเนาะ
แต่ เพิ่นก็ตั้งแต่เพิ่นเจิมรถมาเนี่ย ถูกทุกคัน
อืม
อืม
ถูก3งวดประมาณ3งวดติดต่อกันเลยจะถูกออกอยู่ในนั้นน่ะคันบ่ออก3ตัวก็ออก2ตัว เพราะว่าเพิ่นเบิ่งตามตัวเลขเนาะ เพิ่นเบิ่งดวงก็เบิ่งตามตัวเลข แต่ทักมานี่ FC ไปหาแล้วทักมาไปเปลี่ยนแล้ว ถูกปานว่าไปนั่งอยู่นำกันเพิ่นว่า
งวดนี้เพิ่นทักคือเก่า
อืม
เพิ่นทัก
บ่ครับเลขเกี่ยวกับรถนี่บ่หรือจั่งใด
เลข
งวดนี้
งวดนี้
อ่า
เพิ่นก็ให้ตามเลขในรถ
โอ้ตัด
กับ เลขเบอร์โทร
โอ้กับเบอร์โทร
ครับเพราะว่าเบอร์โทรเพิ่นออกเพิ่นว่าให้ตามไว้
กับเลขเบอร์โทร
โอ้เบอร์โทรก็
ครับ
ตัวเดียวกันเพียงสลับกันอยู่ซื่อท้ายเนาะเลขท้ายเนาะ
แม่นครับแค่ครับเลขท้าย3ตัว
เอองามงามงาม
อาจจะออก3ตัวอีกก็สิเอ้าก็สิเป็น
528 258
<laughs> เศรษฐีน้อยอีกแล้วงวดนี้ผมว่า
เออ เออรวยบ่รู้เรื่องอีกเด้
<laughs> ครับแม่น
อันนี้มาชมแนวทางของก้า
เอา
ครับผม
พารวยนะครับ
แนวทางเนาะครับเนาะ
แม่นเพราะแนวทางมาเว้า อันเนาะมาเว้าสู่ฟังฝัน
ใครมักก็จัด
บรรยากาศ
ต่องวด
นะครับเด้อ
บรรยากาศหลังหวย
ครับ
หลัง
ออก
แต่ว่าให้ก่อนน่ะอย่าลืมเด้อเตี้ย
หวยออกเฮา
บรรยากาศหลังหวย
อย่าลืม
อย่าลืม
ออก
เด้อลืมคือ
ครับ อ่า
ไปเจิมรถเด้อ FC
เอาว่ามันต้องวัดน่ะ
ครับ
ไอ้ต้องวัดเนี่ยมีวันที่
ฮอดมื้อที่
แม่น
17
ฮอดวันที่16พู้นเอ้ยฮอดวันที่นั้นก็สิลืมอีก
หนึ่ง เออฮอดมื้อไปจ่อยอย่าลืมเด้อเตี้ย
บ่ได้หลายตัวเนาะตัวเดียวนึงเอา
เลขตัวเดียวหนึ่งกลับไปกลับ
เอา
เออ
มาซื่อๆเนาะ
ครับ แม่นครับ
ตามนั้นครับที่แน่เบอร์โทรเนาะครับเนาะ
เพราะว่าก็ ครับเบอร์โทร
เบอร์โทรจำ
ที่แน่ๆคือ
ติดตามเบอร์โทร
ให้แม่นจำให้แม่น
เหลือเบอร์โทรจ้ะ
เบอร์โทรก้าพารวย
เป็นตัวเดียวกัน
ครับ
เด้อครับ
เพียงแต่สลับกันซื่อ
แม่นครับสลับ 3ตัวท้าย
จำง่ายๆนะครับ
ๆเออเฮาก็รูดรวดแค่นั้นแหละ
ตัวเลขตัวเดียวกัน
เออ
ถ่ายมันเป็น 258
จวดจาดฟาดบึ้มย่างละโต
จวดจวด
ที่
มันสิกลับกัน
จวดเลย
เออ
สิได้ให้ FC เบิ่งนำ
เบอร์มงคลของเพิ่นตั้งแต่เพิ่นเปลี่ยน
ครับผม
ตัวเลข
มาเพิ่นถือเลข
อันนี้ก็เป็นความฝันของ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้
ถ่ายมัน
ก้า
ครับ
านเจ๊
พารวยนะครับ
258อีกเบอร์หนึ่งท้าย
บ้าน
บ้านเจ๊โบ
528 เพิ่น
ก้า
เจ
บรรยากาศบ้าน
เพิ่นว่ามา
บูเนาะมื้อนี้
บ้านเจ๊โบเบิกทรัพย์
เลี้ยงฉลอง
ครับ
นาคี
หลังหวยออกเพิ่นว่า
ค่ะ
หลังหวยออก
เพิ่นเฮ็ด
มากิน
ไว้ออก
แกงเห็ด
ข้าวด้วยกันครับ
ครับ
สู่แอดมิน
กินข้าวนำกันเนาะ
ก็สิได้
FC
ค่ะเนาะ
ว่ากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อมื้อนี้ครับ
แล้วเสียปอพารวย
ครับก็มานำทีมงานนี่นะครับหลายๆท่าน
มันมาส่องยังก่อนส่องอะไรนะ
โอปอพารวยครับ
โอปอพารวยเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่อีกแล้ว
โอปอพารวย
เปลี่ยนชื่ออีกมัน
เบิ
บ่ทันได้ผ่านกดเปลี่ยน
ก็จื่อบ่ได้อีก
กทรัพย์นาคีแล้วก็
สองชื่อล่ะ เออผัวพารวย
พี่เจี๊ยบ Channel เนาะ
เจี๊ยบ เจี๊ยบ165 Channel
อ๋อเจี๊ยบ 165เอ้า 165นี่
เจี๊ยบ 165
บ่ได้ซื้อไว้บ่ครับ
165ช่องของเจี๊ยบนี่แหละ
ซ่องเจ้าของ
อ๋อ ออกซ่องเจ้าของ
ซ่องเจ้าของซื้อไว้ว่าว่าเจ๊
บ่ฝันเกี่ยวบ่ครับ
อันเดียว
มีหลายซ่องน้ำกัน
เอา มีหลายช่อง
หลายซ่องอันนี้ก็
อย่าลืมติดตามนะค
เจ๊ตู่พารว
ซ่อง
ะ
ยค่ะสวัสดีค่ะฝาก
อ๋อเจตูพารวย
ไลค์กดแชร์
ซ่องให้เด้อจ้าเด้อเจ๊ตู่พารวยจ้า
ครับ ซอยเบิ่งกันไปนะครับกำลังใจ
กำลังใจให้กันค่ะ
จ้ากำลังใจจ้า
ให้กัน กับบรรยากาศ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปรูปต้นไม้พะนะอันเจโบว่าอันนั้นว่าอัน
ครับ ไปรูปต้นไม้
เบิกทรัพย์นาคีว่าสิพาไปรูปต้นไม้อัน หม่องเขาเจ้าถือหลายๆว่าซั่น
นี่แหละครับทำกันอย่างนี้แหละครับ
อ๋อครับ
กินข้าวแล้วซะก่อนเฮายังไปรูป
ครับผมครับ
พอดีล่ะเจจินดามา
โอ้ยเจ๊จินดานี่ถึงประเทศไหนเนี่ย
เจ
เนาะ
เอฟ
จินดาซองเค้ก
เจ้าตามเนี่ย
เออ
ครับ ก็สิได้ขอไปหา พระธุดงค์อีกเพราะว่าเพิ่นเขียน
กันนี่ละก็เฮาก็สิไปนี่ละไปหาเพิ่น
ครับเพิ่นเขียนให้อยู่ไว้ดินเลยเพิ่นว่าเปิดแม่ธรณีให้
เออถ้าเกิดมีคน
เปิดแม่
ตัว
เห็นก็
ธรณี ได้เว้าอยู่ได้ว่าอยู่เอ้าคือบ่เขียนใส่กระดาษ
758เนาะแม่นบ่ 758บ่
ส่องเบิก
อ๋อ 578 578
578 เออ
แต่ผมก็บ่ได้เขียนใส่กระดาษคือกันเปิด
เพิ่นว่าอันก่อนบอกเลขเปิดแม่ธรณีก่อนเพิ่นว่าเพิ่นก็เขียน 578เอาเปิดแนวใดคือเขียน
แม่นแม่นแม่น 578
ติดตามไว้ค่ะท่านผู้ชมกด
เลขเขาว่าหั่นน่ะเขาพา
แม่น
ติดตามกด
กันสง
ครับ
Subscribe กดไลค์กดแชร์
ครับ แม่นครับผม เป็นกำลังใจให้กันและกันนี่แหละครับทีมงาน
ซึ่งกันและกันจ้าในทีมงานเดียวกัน
ครับผม
ทีมงานเดียวกัน
แม่นช่วยไปกดไลค์กดแชร์ไว้เนาะคนละกดคนละแชร์
ผู้หนึ่งลงว่าท่านกับผู้หนึ่งลงท่านเอาไปเบิ่งโลด
แม่นครับผม
ดูได้ทุกช่องครับ
อยู่ได้ทุกช่อง
ครับได้ทุกช่องครับบันเทิงพร้อมสนุกสนานพร้อมได้ตัวเลขนำได้โชคพร้อมครบวงจรเลยครับอยู่ในทีมงาน
ในทีมงาน
ครับ ทั้งตลกขบขันมีครบวงจรครับกันมาหา
อันลังเทียกับหลงบัดหลงกันตะพื้ตะพื้
ครับผมครับคลิปนี้ก็ขออนุญาต FC จบลงเพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยวจะได้พาไปติดตามพระธุดงค์
ไปน้ำกันยังหลงกัน
จิตูโทรตาม
อีกครับผมครับ สวัสดีครับ
กินข้าวเลย